เรามาดูสถานการณ์ทั่วโลกกันก่อนเลยนะคะ ตอนนี้ยอดผู้ติดเชื้อทั่วโลกนะคะอยู่ที่ 13 ล้านกว่าค่ะ แล้วก็ยังคงเป็นสหรัฐอเมริกานะคะที่ตัวเลขนั้นสูงที่สุดค่ะ สถานการณ์โดยรวมทั่วโลกนะคะ ระบุว่ายอดผู้ป่วยสะสมเพิ่มขึ้นเป็นอย่างน้อย 13,670,113 คน ในจำนวนนี้ค่ะมีผู้เสียชีวิตแล้ว 585,823 ราย นี่เป็นรายงานประจำวันนี้ แล้วก็มีรักษาหายไปแล้วนะคะ 8 ล้านกว่ารายค่ะ สหรัฐอเมริกานะคะยังมีผู้ป่วยสะสมมากสุดก็คือ 3 ล้านกว่า เป็นผู้ป่วยรายใหม่ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาเกือบ 70,000 รายค่ะ แล้วก็เสียชีวิตเป็นอย่างน้อยเพิ่มขึ้น 140,000 กว่าคนนะคะรองลงมาคือบราซิลค่ะ มีผู้ป่วยรายใหม่รายวันเลยนะคะ 39,705 คน ยอดผู้ป่วยติดเชื้อสะสมอยู่ที่ 1,970,909 ราย แล้วก็เสียชีวิตไปแล้ว 70,000 กว่าราย ถัดมาค่ะจากบราซิลก็เป็นอินเดีย อินเดียแล้วก็เป็นรัสเซีย แล้วก็เปรู ชิลี แล้วก็เม็กซิโกนะคะ นี่คือสถานการณ์ทั่วโลก 13 ล้านกว่ารายสำหรับยอดผู้ติดเชื้อ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ